เด นา ปิยโต ชายเต โสโก นา เพิ่นว่าโสกานี เกิดจากภาคของลางคงรู้จักกันดี ผู้สุขคนจนเกียงเนง พาดภาคเคียงยามเห็นเนื้อกะเสียดายดอกคิดหอดพาดภาคหลอดปัตตำภา เวลานั้นได้ห้ำหอน นะพาดภาคเฮียยามเมื่อเห็นดอกป่าบอนก็คิดฮอดแหนลายนะพัดพา คนผู้ตายดอกคิดลายน้ำตา ย้อย เด้ง เสียงคิดลายหรือว่าสิ่งคิดน้อยเป็นน้ำกรรมผู้หักหอ สื่อว่าความโศกนอ เกิดจากสิ่งลักไข่ผู้ใดพอก็จังเห็น นะ จางว่าในตอนนี้มันก็ถึงดอกวังเน้นเด้ง ได้เห็นปองกองการเอื้นวิญญาณผู้ตายไปให้ห่วมโม ทนา น้อมเด พวงคุณโยมผู้มาล้อมอย่าเสียวเสียงให้ตั้งเทียง ก่อนเดือญาติพี่น้องตลอดเกียง ให้เพียงพร้อมพำกาใจ นะอ่านภาวินเพิ่นได้โตแต่งไว้ เอง ใต้เทียนซองบูชา อาตมาสิไขก่อนกันแจกท่านวันอื่นเด ข้าขอเตือนเชิญทานดวงวิญญาณในโคงตาวมา
ขึ้นมาเด้อพ่อสมัยน้ำวงศาเอ้ย ขึ้นมาบ้านเยี่ยนซ่านบอกก็อยู่เด้อแม่วงศาพร้อมลูกหลานญาติพี่น้อง
ดวง วิญญาณ พอ
เพื่อหลีกร่างเจ้าเลี้ยวมาตอนจะอยู่โดน
สมหมา ยนามวงศาผู้
เอิ้นเอาอีพ่อเขาเด้อ
ที่หมดบอดป่วยกะวังพึ่งได้เพิ่งเฮา ยิ้มนะพอสมหมายเอ้ย ในเมื่อนั้นคือสิโอ อังเอา บ่อยากจากไหลป่าไปนอนเต กะจำนอปินลาคันเลกนี้ บ่มี ได้ นะซาหรือไว้ ต้องเจอพอ บ่วันใด กะวันหนึ่งถึงข้าวกำกะต้องพอบ่มีแล้วพวงที่เป็น พอสมหมาย น้ำวงศาไปบ่กับละบ่ฟื้น นอนบ่ตื่นนิรันดร์กาลโอมโอมเอ แสนสงสารเดนออยู่บ่อนใด ฟังบางเด คิดเห็นเด คิดเห็นข้าวตั้งแต่เกียยามเจ้าอยู่ เป็นคนนอพอสมัยนอ เคยอาศัยไผ พิงกันเพื่ออิงจนโต มัวไอเด ตอนเจ้ายังอยู่นำด้วยการงานเอ้ยบ่ขาดกอม เคยกินข้าวห่วมพาเคยกินปลานอห่วมกลางแต่ข้าวกี้ก่อนหลังเดคิดไป มา ดวงใจ เมียผ่องสาพร้อมลูกลูกมันหลดจุกสั่งมังเน แน่นอ่างในสวงขันบ่มีวันสิเจอกันเสียว่าตายสลาย ลางเด พอสมหมายน้ำวงศา เอ้ยแม่นวิญญาณเจ้าไปข้าง อยู่ทางใด ก็ตามแต่ อยู่ใต้ฟ้ากะแล่แหล่อยู่แก่กำไฟใด นะตอนนี้นั้นนะเมียทองสาพร้อมลูกลูกกำลังสร้างมหาทานขันแจกวานธรณีเทพท่านพยันไตให้ซอยหา ว่ามา เด้อ มาถึงเฮือนที่เคยเกินนะอย่ายืนเว้นอยู่ทาง อื่น ญาติพี่น้องเพิ่นหลีกทางให้เจ้าเลี้ยวอย่ายืนนิ่งกันอยู่ไกลเด ให้เจ้ามา นอกินข้าว โภชนะ ที่ แม่ท้องสาเมียของเจ้าโลกของเจ้าได้แต่งเพิ่นได้แต่งบุญแปลงแปลงเป็นของนอทิพย์ล้วนมากินทอดให้อิ่มน้ำนิ่มนะมาฮอดไทย อย่าได้สนปากขา เด้อพอสมหมายน้ำวงศา มา ฮอดนา อย่าได้สนดอกปลาเขา มา โอ มาหางเอา อันพงพันพี่น้อง เก่า เจ้าดื่ม แม่นบ่ได้ปากเว้า กะตามตอนกะบ่ตีมเนจางว่าไหน นอตอนนี้ดวงวิญญาณ พอ สมหมายน้ำวงศาก็ได้มาฮอดมองขั้นกองบุญดอกคือว่าเอาละนอนนอ สำเนียนตอนท้ายที่ส่งคืน นะ ในตอนนี้ก็ถึงบนอวสานขอ ส่งดวงวิญญาณ วิญญาณ พอสมหมายน้ำวงศาให้เพื่อนเอา นอตนกับสู่สวรรค์ ขันแดนกว้างเด
เอาบัดนี้ แม่ท้องสาพร้อมลูกหลานยับก็ไปจับพระเข่าไว้เด้อ
ว่า ลูกทุกคนเอ้
จับพระเข่าไว้มีอะไรจะบอกจะจากก็จะพอห้องก็บอกกระจาซะเด้อ
ย แม่ ทองสาเอ้ยลูกทุกคนเอ้
บ่ต้องห่วงต้องใยเด้อพ่อสมหมายเอ้ย
ย อย่าเข้ามา
ขึ้นเมียโตสั้นสวรรค์เรียบไว้เพียนพุ่นเด้อ
มานี
บ่ให้ห่วง่ไอ้เย้ยหยังจักอย่างจักแนวเด้ออีพ่อ
อย่าเข้ามา มานี่อย่าเข้ามา พอสมหมายเสียเอิน สั่ง เมียท้องสาเอ้ยยามมานั่งไก่ไก่ พอสิได้ดอกสั่งลา นะก่อนสิจากนอไปนั้นนะมา เป็นห่วงขันน้ำลายตายเป็นผี ขันหนึ่งน้ำดอกห่วงลายแต่โสมเจ้า เอง ลูกให้หาแม่เด้อ แม่ให้ฮักลูกเด้อน้องให้ฮักพี่ เด้อ เพียงให้ฮักน้องเด้อ ให้เว้าของปองดองกันเด้อ เบิ่งแม่เด้อ ลูกกะได พี่น้องป้องไปกะให้ฮักกันเด้อ น้องกะฮักพี่ พี่กะฮักน้อง ให้เว้าของปองดองกันเด้อ มีแนวใดให้ปรึกษา อย่าด่ากันกวนชาวบ้าน คนสินินทาเพิ่นว่าบิดาเอ้ย เจ้าบ่อยู่ ตูลูเอ้ย คันลูกแก้วพอลาแล้ว
ปล่อยมือออกซะเด้อ ให้พ่อเขาไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าสบายเนี่ย มีบั้งพลุก็จุดพลุส่งวิญญาณเด้อ
ให้อยู่ดีนั่น
ไปซะเด้อพ่อเด้อ อย่าปล่อยได้เด้อ อย่าพ่อสมหมายเอ้ยบาดเนี่ย
ไป ก่อนเด้อ
ไปแล้ว ขึ้นสู่กลางสู่เมืองสวรรค์ฟ้า อย่าตะห่วงใส่ใยเด้อ อย่าพ่อสมหมายเอ้ย บุญกุศลสร้างพนาทานลูกหลานเต็ม ขอย่อมอบให้แก่เจ้าเอาขึ้นสู่สวรรค์เด้อ สาธุ
โอ้ย เอ นอ
สาธุ สาธุ สาธุ
เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ